สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นว่านหางจระเข้กันนะคะ เกี่ยวกับสรรพคุณดีๆ และก็ประโยชน์เด่นๆของว่านหางจระเข้กันนะคะ ค่ะ เรามาดูสรรพคุณข้อที่1กันเลยนะคะ วุ้นของว่านหางจระเข้นะคะ สามารถใช้สมานแผลและห้ามเลือดได้ ทำให้แผลหายไวนะคะ ข้อ2นะคะ ใช้รักษาอาการติดเชื้ออักเสบ และกระตุ้นเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆให้เติบโตได้ค่ะ ข้อ3นะคะ ใช้รักษาแผลที่เกิดจากความร้อน เช่นไฟไหม้น้ำร้อนลวก และการฉายรังสีค่ะ ข้อ4นะคะ ใช้แก้พิษแมงกะพรุนค่ะ ช่วยบรรเทาอาการแสบร้อนจากพิษนะคะ ค่ะ เพื่อนๆเราไปดูข้อที่5กันเลยค่ะ มีสรรพคุณทางยาในการช่วยประสานกระดูก และช่วยบำรุงข้อนะคะ และข้อที่6นะคะ นำมาปอกเปลือกล้างเมือกออก ต้มน้ำเป็นยาระบาย ยาแก้ไอ และยาแก้เจ็บคอได้ด้วยค่ะ ข้อ7นะคะ เรายังนำมาทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคนควบคุมระดับน้ำตาลของผู้ป่วยเบาหวานได้ค่ะ ข้อ8นะคะ เนื้อว่านหางจระเข้นะคะ สามารถบรรเทาอาการปวดฟันได้ค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ มาเหน็บตามซอกฟันเลยนะคะ ข้อ9ค่ะ รักษาอาการผิวไหม้แสบร้อนจากแสงแดด และใช้ทารักษาฝ้าบนใบหน้าได้ด้วยค่ะ ข้อ10นะคะ ตัดเนื้อวุ้นเป็นแท่งเล็กๆค่ะ นำไปแช่เย็น แล้วเหน็บทวารหนัก ช่วยรักษาริดสีดวงทวารได้นะคะ เราทราบสรรพคุณกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูประโยชน์กันด้วยนะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ ยังสามารถทาหน้าได้ด้วยนะคะ หากใครมีปัญหาผิวหน้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าแห้งหรือหน้ามันนะคะ ให้นำวุ้นว่านหางจระเข้ไปล้างให้สะอาด หลังจากนั้นนำมาทาใบหน้าก่อนนอน นวดเบาๆ ทำเป็นประจำสัก1เดือนนะคะ ผิวหน้าจะนุ่มชุ่มชื่น ไม่หยาบกร้านเลยค่ะ และประโยชน์ข้อที่2นะคะ ว่านหางจระเข้สามารถรักษาสิวนะคะ นำวุ้นว่านหางจระเข้มาล้างให้สะอาด นำไปปั่นจนละเอียดนะคะ ก็จะได้สมุนไพรมาร์กหน้า จากธรรมชาติทาเบาๆ ทั่วใบหน้า ส่วนที่ใครที่เป็นสิว ให้ใช้วุ้นว่านหางจระเข้แต้มหัวสิวก่อนนอน เพื่อลดอาการอักเสบได้ค่ะ ประโยชน์ข้อที่3นะคะ เราสามารถใช้หมักผมได้ด้วยค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องผมแห้ง สามารถแก้ได้ด้วยการหมักผม ที่มีส่วนผสมจากว่านหางจระเข้ ให้นำวุ้นไปล้างให้สะอาดนะคะ และปั่นกับน้ำเปล่า ในอัตรา1ต่อ1นะคะ หลังจากนั้นนำไปกรองเพื่อนำน้ำที่ได้ ไปหมัก โคนผมประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็สามารถล้างออกได้ค่ะ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ ได้นำประโยชน์ดีๆ คุณสมบัติเด่นๆ ของว่านหางจระเข้มาแบ่งปันกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนสะดวกจะใช้อย่างไรก็ลองเลือกใช้ดูได้เลยนะคะ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และสวัสดีค่ะ